สวัสดีครับ เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ที่กำลังรับชม ช่องคนช่องคนเกษตรมือใหม่ครับผม วันนี้นะครับ หลังจากที่ ทำงานมานะครับทั้งวันก็ มา ผมมาเห็นนะครับผมมาเห็นต้นมะม่วงต้นนี้นะครับซึ่งเขาแตกใบอ่อนนะครับเพื่อนๆเป็นมะม่วงสายพันธุ์ น้ำดอกไม้สีทองนะครับผม วันนี้นะครับ ผมเห็นเขาสวยผมก็เลย <laughs> แตกใบอ่อนสวยนะครับผมก็เลยมาทำคลิปนะครับทำคลิปให้เพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ซึ่งผมได้ ทำการ ให้ปุ๋ยเข้าไปนะครับเมื่อ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ต้นนี้นะครับ ผมซื้อมาปลูกนะครับซื้อต้นพันธุ์มาปลูกก็ประมาณความสูงก็ประมาณแปดสิบนะครับแปดสิบ แปดสิบเซนติเมตรนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะสองเมตรนะครับความสูงนะครับ ปลูกเมื่อวันที่นะครับปลูกเมื่อวันที่นะครับ น่าจะกลางเดือนอ่ะกลางเดือนกลางเดือนพฤษภาคมนะครับผมจำวันที่ไม่ได้นะครับผม กลางเดือนพฤษภาคมนะครับ ปีหกสามนะครับ วันนี้ก็ยี่สิบสิงหาคมหกสี่ ก็น่าจะได้ หนึ่งปีกับอีก สามเดือนนะครับสามเดือน นะครับวันนี้ผม ทำงานขึ้นมาหลังจากเสร็จจากงานนะครับ ก็เห็นเขาแตกใบอ่อนนะครับเพื่อนๆ ก็เลย <laughs> มาถ่ายทำคลิป <laughs> ให้ดูให้ท่านเพื่อนให้กับ เพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมนะครับได้ได้ดูกันนะครับ ดูใบอ่อนนะครับสวยมากครับผม เขาเพิ่งฟื้นตัวนะครับ เมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อ งวดที่แล้วนะครับที่เขา ออกลูกนะครับ ดกมากนะครับต้นนี้ ผมคิดว่าเขาจะเลี้ยงลูกไม่ไหว แต่พอดี ก็ได้นะครับเลี้ยงได้ ลูกเยอะนะครับเต็มต้นเลยนะครับลูกโตนะครับ วันนี้ผมเห็นยอดเนี่ยยอดสวยมากเลยครับเพื่อนๆนะครับ อ่าก็เลยมา ถ่ายทำคลิปนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ อ่าดูความสวยงามของยอดมะม่วงนะครับ อ่าก็พอจะ ผ่อนคลายได้บ้างนะครับ <laughs> กับการตรากตรำทำงานมาทั้งวันแล้วก็ อ่า แล้วก็ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับ อะไรต่างๆนะครับที่ เราทำงานมานะครับ ดูยอดสวยๆนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ครับ ซึ่งเขากำลังฟื้นตัวเพิ่งฟื้นตัวมาก็ให้ปุ๋ยไปก็พุ่งเลยนะครับ ยอดสวยมากเลยครับเพื่อนๆนะครับ แตกใบอ่อนนะครับ ใบอ่อน เนี่ยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ น้ำดอกไม้สีทองนะครับ ปลูกไว้นะครับ หนึ่งต้นนะครับที่นี่ นี่ครับสวยจริงๆครับเพื่อนๆ <laughs> คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับก็มาทำคลิปก็เห็นมะม่วง แตกยอดอ่อนสวยๆก็เลย ถ่ายทำคลิปให้ดูกันให้ชมกันนะครับ นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆนะครับดูความสวยงาม จะได้สดใสชีวิตจะได้สดใสครับ <laughs> มีแรงใจสู้ต่อไปนะครับ กับ ชีวิตที่ต้องสู้นะครับชาวสวนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ